สวัสดีสวัสดีครับ ทำงานวนไปวนไปวันนี้ สิบสี่สิบ สวัสดีสวัสดีครับอยู่กับ อ้ายต้น ไทกวยครับ เป็นมันเจขวัญ ลกมันเจขวัญสิ้นมันเจขวัญ
เอาใจเราคือไปเลย อู้เป็นไงกู วันนี้ทำงานมาคน
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปเรื่องไปไหน
ขอบคุณครับ
ตัวไปไหน